เช็คด่วน ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ธกส.โอนเงินเพิ่มอีกวันนี้ครับ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสาม ติดตามความคืบหน้าการจ่ายเงินเยียวยาเกษตรกรสำหรับโครงการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์วันนี้ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.ได้โอนเงินให้เกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา ห้าพัน บาทรอบที่สองประจำเดือนมิถุนายนที่กระทรวงเกษตรส่งรายชื่อมาให้ธกส.โอนเงินเพิ่มอีก ห้าหมื่นสองพัน รายครับโดยเกษตรกรกลุ่มนี้จะเป็นเกษตรกรที่ได้รับโอนเงินงวดแรกไปแล้วในเดือนพฤษภาคม หกสาม ที่มีบัญชีต่างธนาคารครับซึ่งนับตั้งแต่วันที่ สิบห้า พฤษภาคม หกสาม จนถึงณปัจจุบันธกส.ได้โอนเงินเยียวยาให้เกษตรกรไปแล้วเป็นยอดเงินจำนวน เจ็ดหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ล้านบาทครับดังนี้เป็นการโอนเงินเยียวยาในเดือนพฤษภาคม หกสาม ให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์จำนวน เจ็ดล้านสองแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยสิบสี่ ราย วงเงิน สามหมื่นหกพันสามร้อยหกสิบสาม ล้านบาท และเป็นการโอนเงินในเดือนมิถุนายน หกสาม ให้กับเกษตรกรที่ได้รับสิทธิ์แล้วจำนวน เจ็ดล้านห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยห้า ราย เป็นเงิน สามหมื่นห้าพันสองร้อยห้าสิบแปด ล้านบาท ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเกษตรกรที่ได้รับเงินโอนในงวดแรกครับซึ่งล่าสุดทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ได้แจ้งผลการอุทธรณ์สิทธิ์ให้กับเกษตรกรหลายรายที่ผ่านการพิจารณาจากคณะกรรมการอุทธรณ์ให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาเกษตรกร ซึ่งเกษตรกรที่อุทธรณ์สามารถเข้าไปตรวจสอบสิทธิ์ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม โอ เอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช จากนั้นคลิกที่เมนูตรวจสอบสถานะอุทธรณ์เงินเยียวยาเกษตรกร หากเกษตรกรที่ผ่านการพิจารณาให้ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาจะขึ้นข้อความว่าได้รับสิทธิ์เยียวยาเกษตรกรครับหลังจากนี้ทางกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการส่งรายชื่อเกษตรกรที่ผ่านการพิจารณาอุทธรณ์ให้ธกส.เพื่อโอนเงินเยียวยาให้กับเกษตรกรต่อไป โดยเกษตรกรสามารถตรวจสอบผลการโอนเงินได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เยียวยาเกษตรกร ดอท คอม ครับซึ่งหากมีข่าวสารความคืบหน้าเพิ่มเติมโอนเงินให้กับกลุ่มผู้ผ่านอุทธรณ์เมื่อไหร่ผมจะรีบนำข้อมูลมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังโดยด่วนครับฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังกดติดตามช่องของเราไว้เพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารความคืบหน้าและสาระน่ารู้ที่เป็นประโยชน์ที่จะนำมาฝากคุณผู้ชมคุณผู้ฟังที่ช่องนี้ทุกๆวันนะครับ ขอขอบพระคุณทุกการติดตามสวัสดีครับ